สวัสดีครับ นี่มาแนะนำร้านขายโทรศัพท์ มือสองกับร้านซ่อมโทรศัพท์ด้วยครับ อยู่ลู่กังครับผม หน้าร้านก็สิประมาณนี้ครับ ตึกสีดำๆครับผม ตัวหนังสือสีเหลืองๆครับ ป้ายอยู่ด้านหน้าสิมีภาษาไทยกำกับด้วยครับ มีภาษาไทยกำกับ อยู่ถนนเส้น ไปเฮิมเฮอเมครับ ไปเฮอเมออกจากแมคโดนัลด์มาครับ ไปเฮอเม สีดำๆครับผม ตึกสีดำๆครับผม อันนี้ มีป้ายบอกเป็นภาษาไทยก็มีครับผม มีภาษาไทยกำกับนำ ออกจากแมคโดนัลด์มาเลี้ยว
哦，嘛有声咧家己咧，我我无看咧。
เลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายมานี่เจ้าของร้านครับผม
袂歹袂歹，
เจ้าของร้านหัวล้านๆ
好谢谢啦吼。
อ้วนๆเนี่ยครับ ใจดีครับผม เจ้าของร้านใจดีครับ มีอุปกรณ์เสริม รับซ่อมครับ โทรศัพท์เสียทุกชนิดรับซ่อมครับ ประสบการณ์ยาวนานครับผม ประสบการณ์นั้น หลายปีครับผมนี่ นะครับ นี่สังเกตเบื้องป้ายร้านครับผมสปีดป้ายร้านแนะนำครับผม โทรศัพท์มีปัญหายังเอาไปครับ เอาไปซ่อมทุกรุ่นทุกยี่ห้อครับ ฝากครับ ฝากร้านเนื้อผม นี่ครับป้ายซื้ออยู่ประมาณนี้เลยครับผม อยู่ใกล้ๆตาพันตาครับผมเยื้องๆกับตาพันตาครับ เยื้องๆกับตาพันตาเนี่ยผู้ใดมีปัญหาเรื่องโทรศัพท์ครับเอาไปซ่อมได้เลยครับผม ก็ฝากแนะนำด้วยครับเพื่อนแรงงานทุกคนครับที่มีโทรศัพท์มีปัญหาครับทุกรุ่นทุกยี่ห้อครับผม
哦，嘛有声咧家己咧，我我无看咧。
ครับเจ้าของร้านใจดีครับเจ้าของร้านใจดี
袂歹袂歹，好谢谢啦吼。
เอาไปซ่อมเลยครับ